สบายดีสบายดีพี่น้อง มาเค้กนะคะพี่น้อง เค้กมะพร้าวพี่น้องมาซื้อมาจากเซเว่นมะพร้าวอ่อนนะพี่น้อง ก่อนอื่นขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ซองแรกซองแรกของเฮาอัน ครบพัน sub แล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคน มาให้กำลังใจฮะเป็นหมู่เป็นคู่ฮะมาเม้นมาให้กำลังใจฮะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เฮาก็บ่มีหยังที่จะตอบตอบแทนมีแต่ขอบคุณและขอบใจหลายๆเด้อ เฮาก็พูดจาละรั่วพูดจาบ่รู้เรื่องนะพี่น้อง เสียงเฮาแหบมานะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องถ้าพูดจาบ่เพราะ ให้อย่างผิดพลาดไปขอโทษหลายๆเด้อขอบคุณที่มาเป็นหมู่เป็นคู่เด้อขอบใจหลายๆเด้อพี่น้อง เค้กมะพร้าวพี่น้องซื้อมาจากเซเว่น อยากกินเค้กพี่น้องเลยซื้อมาจากเซเว่น เห็นแล้วอยากกินเค้กมะพร้าวอ่อนนะพี่น้องเลย ซื้อมากิน เลยพอดีเหลือกล่องนึง เห็นก็เลยซื้อนะพี่น้องเหลือกล้องเดียวพี่น้องมันขายดีนะ เหลือกล้องเดียวเพราะว่า แถวนี้อันมีอัน มีคอนโดเยอะพี่น้อง ก็ได้ได้ขายดีพี่น้องพวกเค้กพวกกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปกันได้พี่น้อง ก็ขอบคุณอีกครั้งนะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ ปีใหม่ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะพี่น้องร่ำรวยเด้อมีเงินมีทองใช้สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพธรรมกรนะพี่น้อง คิดสิ่งใดสมสมปรารถนาได้อพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวย ไปแล้วพี่น้อง บาย <laughs>